รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตหารือผู้ว่าตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ ตัวแทนและคณะทำงาน โดยมีนายสุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นายอัมพรพินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายสุเทพแก่งสันเทียเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้ลงพื้นที่และเข้าร่วมหารือกับนายณรงค์วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ในฐานะประธานคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดภูเก็ตรวมทั้งข้าราชการของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ข้าราชการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต ในการดำเนินงานตามแผนการยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย โดยมีเป้าหมายเพื่อให้จังหวัดภูเก็ตนั้นเป็นโมเดลตัวอย่างเพื่อดำเนินแผนงานในทุกจังหวัดทั่วประเทศโดยภายในระหว่างการหารือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า เนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันจะเห็นได้ว่าเกิดจากระบบการศึกษาเป็นหลัก ดังนั้นทางกระทรวงศึกษาธิการจึงมีแผนที่จะยกระดับรายได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ ด้วยการยกระดับการศึกษา ซึ่งหลังจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ประเทศไทยได้รับการยอมรับในคุณภาพของระบบสาธารณสุขอยู่ในลำดับต้นๆของโลก ดังนั้นจึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้มีการลงทุนเพื่อเตรียมความพร้อมของแรงงาน เพื่อสร้างศักยภาพของประเทศ โดยนอกจากนี้การพัฒนาการศึกษาในแต่ละจังหวัดจะต้องคำนึงถึงบริบทของแต่ละจังหวัดด้วย ทั้งนี้ในการประชุมหารือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้นำเสนอโมเดลการบริหารจัดการศึกษาในบางเขตพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ต เพื่อแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นในที่ประชุม โดยยืนยันว่าสิ่งที่กระทรวงศึกษาธิการดำเนินการจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนจากจังหวัด เนื่องจากเป็นผู้ที่มีความเข้าใจถึงปัญหาในชุมชนได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญเป็นผู้วางแผนแม่บทและแนวทางการพัฒนาจังหวัด ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการจะต้องนำมาเป็นบริบทประกอบในการวางแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาค่ะ และทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าว สพฐ สวัสดีค่ะ